สรุป หนึ่ง วันพันเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ อิหร่านโจมตีฐานทัพอเมริกา ปิดน่านฟ้าไปหลายประเทศ ก่อนที่จะสงบศึกกันได้แบบงงๆ ตลาดหุ้นก็เดี๋ยวพุ่งเดี๋ยวตกไม่รู้จะไปทางไหนกันเลย หลังจากที่อเมริกาครับไปถล่มศูนย์นิวเคลียร์ สาม แห่งเมื่อวันก่อนในอิหร่าน ก็มีข่าวว่าอิหร่านจะทำการปิดช่องแคบฮอร์มุสที่ควบคุมน้ำมัน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของทั้งโลกเป็นการตอบโต้ แต่ยังไม่ทันได้ปิดครับ เมื่อคืนนี้อิหร่านก็โต้กลับด้วยการยิง missile ใส่ฐานทัพอเมริกาที่ตั้งอยู่ในประเทศกาตาร์ถ้าตามข่าวคือยิงไป สิบสี่ ลูกสกัดได้ สิบสาม อีกลูกหนึ่งก็ไปตกลงที่ไม่มีคนอยู่เลยไม่มีใครเป็นอะไร และอิหร่านก็มีการแจ้งกาตาร์ไว้ล่วงหน้าแล้ว ประมาณว่ากับกาตาร์เนี่ยก็รักกันดีนะ แต่แต่มันอดใจไม่ไหวจริงๆอ่ะขอสักหน่อยเหอะขอยิงเอาคืนใส่ฐานทัพอเมริกาที่ใหญ่ที่สุดในตะวันออกกลางสักหน่อย และก็ทำให้ทั้งกาตาร์ ยู เอ อี แล้วก็บาเรนต้องปิดน่านฟ้างดบินผ่านกันเลย ซึ่งภูมิภาคตรงนี้ก็สำคัญตรงที่เป็นศูนย์กลางการบินขนาดใหญ่ มีสายการบินดังระดับโลกเช่นกาตาร์เอมิเรตส์เอทิฮัดเรียกว่าบินบินอยู่ก็ต้องเลี้ยวหัวกลับหรือไปจอดพักที่อื่นแทน กระทบวุ่นวายกันไปหลายร้อยเที่ยวบิน ส่วนตลาดหุ้นที่ตอนแรกทำท่าจะบวกครับ พอมีข่าวว่ามีการถล่มกันก็ดิ่งลงในทันที แต่สักพักกลับมีแรงซื้อเข้ามา เหมือนจะมีใครรู้อะไรบางอย่าง และมันก็เกิดข่าวดีขึ้นจริงๆ เมื่อช่วงเช้ามืดบ้านเราหรือช่วงเย็นที่อเมริกา โดนัลด์ทรัมป์ออกมาประกาศว่าอิหร่านกับอิสราเอลเจรจาหยุดยิงกันได้ และยุติสงครามที่ยืดเยื้อมา สิบสอง วัน คือเอาจริงๆหลังจากทรัมป์ประกาศนะครับก็ยังมีการตุ้มต้ามกันอีกเล็กน้อยซึ่งพ่อใหญ่ทรัมป์ก็ยืนยันว่าภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จะมีการหยุดยิงแน่นอนแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และก็ทำให้ตลาดหุ้นที่งงๆ ไม่รู้จะไปทางไหนดีมาทั้งวัน พุ่งขึ้นในที่สุด ตรงกันข้ามกับทองคำที่ร่วงลงเล็กน้อย และสำคัญสุดก็คือน้ำมันที่ร่วงหนักถึงลบ สิบเปอร์เซ็นต์ จากช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา และนี่น่าจะเป็นข่าวดีให้กับเราหลายๆ คนจะได้ใช้น้ำมันที่ราคาถูกลงด้วย เอ๊ะ หรือเปล่านะ